ตั้งพร้าวตั้งพร้าว ไหนแล้ว รอดูดิ ไหนวะ ไม่อยู่ในนี้เห็นอยู่ไม่ต้องมีคนมาถือโทรศัพท์พ่อดิ มาดิเอ้าไม่มีใครถือจริงอะนะ นี่อยู่นี้แหละ ก็เห็นอยู่ตรงนี้ก็เห็นอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เลื้อยเข้ามานี่
ไหน
ถือบางนี้เลยถือดูนี้เลย ถือดูนี้เลยเออไม่เป็นไรหรอก เราไม่ไปทำอะไรเขาเราให้เขา ไป มดแล้วเนี่ย
หมดควันไฟ
ไฟ เห็นป่ะเห็นป่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวอยู่เฉยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออเห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม เราไม่ทำอะไรเราไม่ทำอะไรเดี๋ยวไปนู่นเลย เดี๋ยวหลบทางก่อนหลบทางก่อน เลยไปนู่นเลย อยู่นี้ไม่ได้ เข้าป่าฝ่าดงไปเลย ไม่เอาไม่เอา มานี่อีกแล้ว ไหนวะ
อืมแตก
ออกไปไม่ได้เหรอ กูก็ เนี่ย
นู่นไง
โอ้ย
นี่อยู่ตรงนี้นี่ใต้นี้นี่ ใต้กระเบื้องนี่พ่อ
ไม่นี่อยู่นี่อยู่เฉยๆ
อ้าว
เปล่า ทางโน้นแอบ
อ้าว
มา โอ้ยมดก็กัดไอ้นี่ก็ไม่ไปสักทีเฮ้ย แน่
มานี่อีกแล้ว นี่อยู่นี่เลยพ่อ ไปนู่นแล้วออกมาแล้วนะ
เจอหมาดิ เอามา ไม่เข้ากองไม่เข้ากอง โอ้ย เห็นเปล่าเห็นเปล่าเขาเห็นงูไหม
เห็นแล้ว
เออเห็นงูป่ะชัดเลยเหรอ
ไม่ชัดหรอก
อ้าวไหนวะ
เห็นแค่ หัวเขา
นี่ งู ไอ้งูหน้างูว่าก้าวพร้าวงูอะไรเปล่าเนี่ย เดี๋ยวปังนู้น ขึ้นไปดิขึ้นไปดิ เออไปนู่นเอออยู่เฉย ไปเอกไปเอกเห็นป่ะเห็นป่ะ ทางพร้าวเนี่ย ไป แต่จองเขาไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวก่อน แต่จองเขาก็ตัดตัวนี้ไปทิ้งกันนะที่มันตายไปนู้นไปนู้นไปนู้นไป ไปเดี๋ยวไป ไม่เข้ากองไอ้สัตว์เอ้ย เอาเยอะ ไหนแล้ว ไม่ได้เลยนะ ไหนวะ โหเขี่ยไปเขี่ยมาอย่างเงี้ย เขี่ยเอ้ย เดี๋ยว อาจารย์ช่วยเอางูออกดิ อาจารย์ตีตายหาย ไอ้ห่า โอ้เอาจ่าดันออกก็มันไป ยังไงนี่อีก ออกเข้ามาทีแล้วนะ ยังห้าวอ่ะ โอ้เขี่ยแม่ฝั่งโน้นแม่ฝั่งนี้ ดู นี่ตรงนี้เดี๋ยวนี่ เดี๋ยว
อยู่ในกองนั้นหรือเปล่าพ่อ
อยู่ตรงนั้นแหละ ออกไปไม่ต้องฝั่งไงเดี๋ยว โอ้ยโหลดกลับด้วย ยังไงไง
อืม
ไหนก็วะ
ฮะ
ไหนวะ นี่ไงเนี่ยโอ้มานี่เนี่ย
อืมกอง
ขัดกระจาย นะ
นี่ไง
อีกแล้ว
แกเข้าไปอยู่ในรูพ่อเอาให้แกออกก่อน
ออกไม่ได้สิคันเนี้ยเดี๋ยวก่อน เอออยู่ไหนก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่ทำแล้วไม่ทำอะไร
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
อยู่นั่นแหละ ไม่เข้าใจจริงนะ เอ้าเนี่ยมันจะเข้ากองไงเนี่ย เอ้า ไปนู่นเลย
ยัง ยัง
ไปนู่น
ยังไม่มาที ตัวสีส้มนั้น ไม่เดินไป
ไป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 
เขาไปแล้ว
ไปเข้าไปนู่นเลย โอ้โห เก็บเลยลูก <coughs> ตามึงอะกลัวงูชิบหายเลย <coughs> เสิร์ฟ เป็นเงินป่าราบ